สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มีเพื่อนบ้านบอกว่าเครื่องปั่นผ้า น้ำไม่ไหลนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ได้เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เช็คดูกันว่า สาเหตุทำไมน้ำถึงไม่ไหลครับ นี่ครับ นี่ครับสวิตช์ มันจะไหลออกแบบลินๆแต่ไหลไม่มากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ดูกันเลยครับ แกะดูนะครับผม
มันบัง
แกะดูเลยครับผม
ออกไปลูกไปเดี๋ยวโดนเหมือนยาย
ครับผม ผมก็ได้ทำ ผมก็ได้ทำการแกะแล้วนะครับ
ไอ้ เรามาให้ลูกหมากิน
ขยะเข้าไปตันแล้วก็ สายหย่อนเดี๋ยวเราจะมาแก้ด้วย ทำให้สายตึงนะครับ ครับผมผมก็ได้แต่งสายให้ตึงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ดูนะ นี่ครับ พอบิดปุ๊บ นี่ครับ ปิดครับ โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เปิดครับ น้ำหมดแล้วนะครับ ครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับ พ่อบ้านหรือน้องๆคนไหนอยากหัด ลองทำดูก็ถ้าเกิดน้ำไม่ไหลก็ลองมาดูจุดนี้ก่อนนะครับ ถ้าสายยังตึงอยู่ยังใช้ได้อยู่ก็ลองแกะดูครับเผื่อจะมีเศษอะไร เศษขยะเข้าไปอุดตันนะครับผมครับผมฝากไว้เป็น คลิปที่ อาจจะมีประโยชน์สำหรับพ่อบ้านหรือน้องๆคนไหนที่จะลองหัดทำครับครับผมขอบคุณครับที่รับชม